สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ skill move คือแบบสองหรือสามดาวอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ในชีวิตจริงคือแบบ โอ้โห โหดมาก คอมมานีร้อยห้ากับเฟอร์ดินานด์ร้อยห้าใครดีใช่ไหมครับ เออเอาเฟอร์ดินานด์ก่อนแล้วกันครับ เฟอร์ดินานด์มัน speed ดีกว่าคอมมานีนะครับ กองหลังเกมรับมันอาจจะดูดูดูต่างกัน ไม่เยอะมากเนาะแต่ว่า speed เน้น speed แล้วกัน ยิงเถอะ <laughs> หลอกแล้วหลอกอีก หลอกแม้กระทั่งตัวเองเมื่อกี้
Well, if we take another look, he just glides past his man. The defender
อ่าตอนเลสนะครับก็ลองดูซิว่าจะสามารถยิงหรือว่ามีส่วนร่วมกับลูกยิงถึงสิบลูกหรือเปล่าครับในไลฟ์นี้นะครับผม วันนี้มาช้านิดนึงนะ อาจจะอยู่ถึงหกทุ่มมั้งเอาฝากร้าน DubbleP ด้วยแล้วกันครับ คิดจะเติมพาสเติมแพ็คก็ร้าน DubbleP ได้เลยนะครับผม ลองขวาเท้าขวาเท้าขวาไม่ถึงว่ะเท้าซ้ายมีอาจจะมีลุ้นกว่าไหนอ๋อโนเฮ้ยหลงทางอาโนอาโนฉันไปครับไม่ไม่ผ่านโรเบโลเฮ้ยนี่บิซูมานี่มันเอ้ยนี่มันโอ้โหเชลซีเอ้ยนี่มันสเปอร์นี่ว่าเฮ้ยนี่มันสเปอร์นี่เอ้ยโอ้โหเกือบตายเฮ้ยโอเคเยี่ยมมันต้องเขาเรียกว่ายำล้างแค้นหน่อยล้างแค้นหน่อยยิงโอ้โหรออะไรวะโอ้กว่าจะชาร์จแบตได้เมื่อกี้ตอนเลสเอ้ยยิงไปแล้วก็แล้วแล้วกว่าจะง้าง
Advantage Liverpool at the break. Your thoughts on this narrow lead that they have, Sue?
Yeah, it's been a decent first half, guys.
อืม
I think they'll be the happiest going in at the break.
อะไรวะ มีหลายโอกาสมากนะจะยิงแบบ
Definitely is a narrow lead.
แหน่ค่ะ
They'll certainly be looking to extend that in the second period, though.
งาน งานช้าเกิน
Is this the equaliser?
เอาเดี๋ยว โอ้โหโคตรเซฟอ่ะ ใครวะ
And the danger is cleared.
เมื่อกี้ใครเป็นผู้รักษาประตูเราอ่ะ
For the first forty-five.
ทำไมมันเหนียวจังสองเกมเมื่อกี้
So Spurs are behind as the second half begins.
ใครวะ
Can they mount a response in the next forty-five minutes?
เราใช้ใครอยู่ <laughs> งงตัวเอง อาริซอนคงไม่ใช่ อ๋อ เออ เออ นั่นแหละ
Well, a bit of a clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
ดู ดูเด็ก ดูเด็กดูเด็ก
Well, no surprise,
โอ้โห หนึบหนับหนึบหนับ
goal, but a pretty routine save in the end. Andy Robertson. Cody Gakpo.
ไปครับพี่ เอ้าไม่เข้าใจกันต่อ
Perfectly anticipated, really well won.
ฤทธิ์
Fernando Torres. Xabi Alonso. On to Gakpo. Gravenberch. This is a lovely spell of possession.
ครับ
Good patient build-up. This is a lovely spell on the ball.
เฮ้ย ช่องนี้ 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 ยิงเถอะ โอ้ย ไม่เข้าอีก
Sure, he thought he'd scored there.
เออยิง เออเฮ้ย โอ้ย
The play
อะไรวะ
offside.
โอ้
Just gets poor ball watching, needs to be more alive. You've got to work harder to stay on side.
โอ้ มีหลายจังหวะ แต่ทำไม่ได้เอง
Maddison.
ช้าเกินไป
Now Harry Kane.
เออแฮร์รี่เคน
Here's Son. They're still ahead by one and moving the ball with purpose.
เฮ้ย เรา โอ้
For Liverpool. And that's a foul and a free kick. And that's been nicely won by the defence.
ไปครับพี่ใครวะ เฮ้ย สับพุ่งหนึ่ง สับ สับแล้ว สับแล้ว โอ้ย ไม่ทันแล้ว ลูกี้ เอ้ย ไม่ทันเว้ย
Torres.
เอ้า <laughs> โอ้ก็จะ
Brutal tackle to deal with
fake shot มันไม่ fake shot ให้มันแบบงึ้งงึ้งงักงักอ่ะ skill กดไม่ดีพอ
Harry Kane.
มันไม่กดทิศทางมันก็เลยแบบไม่ได้แบบ fake shot นะฮะ
Ball back to Liverpool now.
Well, just listen to the fans in here. They just felt
ไปครับพี่โรโบโรโบมาหน่อย
Can they see this through now?
โรโบขอยิงเถอะ โอ้ยอันที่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 โอ้อะไรวะเนี่ย
It's a magnificent intervention.
โอ้ เฮ้ย
Harry Kane.
เฮ้ยอโนหลงเฉยว่ะ
To get past his man. A real sense of urgency here. Could they equalise from this?
โอ้ยมีหลาย มีหลายจังหวะที่ควรจะได้มากกว่านี้นะครับอ่ะทำไม่ได้เองอ่ะ
Thanks for joining us on a
กับผมสักเกมได้ไหมน้องคณิตอ่ะได้ได้ได้ add มานะ ไอ ดี นี้นะน้องคณิต <laughs> ไอ ดี นี้นะ
Cracking contest here.
add มาได้เลย add มาได้เลยครับผม
They take on Chelsea.
Yeah, thanks as always,
เออฟาวเลอร์โนยี่สิบสามอ่าเพราะว่าน้องคณิตเขาแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับคือแบบเป็น member กิติมศักดิ์อ่าประมาณนี้
Hopefully we're not disappointed.
ได้เลยครับเล่นด้วยกันได้ member กิติมศักดิ์ขนาดนี้
Alonso. Ryan Gravenberch. Szoboszlai. Gravenberch. Gakpo.
โอ้มันเกือบถึงตอเรสแหละ
Enzo Fernandez. Nkunku. Good patient build-up.
ไม่ไหนวะ
Possession. And for all the keeping of the ball, they've gone nowhere.
Happy birthday to Nathan Walker, celebrating his birthday today from Dad and Lucy.
อ่ะจ่ายฝากหน่อย
Barnes.
ไปเลย ไปต่อครับจอห์นบานครับจานบอลจอห์นบานขาขวาขาขวาถึงไหมอือเกือบถึง
John Barnes. Asserts himself well there to get to the ball.
มันไม่เหมาะกับการเปิดบอลจอห์นบานอะ ตัดยิงมากกว่าเอามาฝั่งนี้
Pushing forward now to make the right choice.
โอ้รัดโอ้ย้อนโคตร
Wasteful from Liverpool. Enzo Fernandez. On to Nkunku. Good work from Liverpool to win back possession.
ไปฮะ ไปได้อยู่นะ ถึงนะถึงเถอะถึงเถอะเออ มาแล้วนะจอนนะนะจอนบาน
Chance to go ahead.
โอเค
The all-important first goal of the game.
Goal for Liverpool, number four.
So it's one nil as the game restarts. Reece James.
อ๋อ
Ball with James now.
โอเคเยี่ยม ไปฮะจ่ายแปลกๆวะ
Ryan Gravenberch. Chelsea recovering possession well.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ full เชลซีนี่ว่ะเฮ้ย นี่ full เชลซีนี่
Neto.
อ้าววันนี้เราได้เจอ full full สองทีมครับเจอ full สเปอร์แล้วก็เชลซีนะนี่เกมนี้นี่ ว่าทำไมมีเอ็นคุณครูวะ เอนโซเอนโซว่ายังไงอือไม่ได้แล้วโอ้ยตุด
Gonna be it for the first forty-five minutes.
เกือบแล้วเกือบแล้ว น้องไผ่บอกว่าอองรีหรือตอเรสดีครับเมนีสี่สาม อ๋อโอ้เฮ้ยอองรีเถอะครับ
Underway.
แต่ว่าตอเรสไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะครับน้องไผ่ครับ
Is to get themselves level.
เอาให้อองรีแล้วกันให้อองรีแล้วกันนะ แต่ตอเรสก็ดีอยู่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะดีดีทั้งคู่
Torres.
แต่จะจะให้เลือกใครสักคนขอเลือกอองรีแล้วกันเนาะ
Fernando Torres.
ไปครับ จอห์นบาร์นไปขยับ โอ้โห ดูคูคูเรย่าว่ะ มันเบียด มันแบบปิดช่องการวิ่งเรา ปิดลายการวิ่งเรา
Enzo Fernandez. Need to get tighter here.
พาวเมอร์ พาวเมอร์ พาวเมอร์
And that's where it ends. Fernando Torres. Barnes.
โอ้ มันจ่ายย้อนหลังสุดๆเลย
Chelsea come away with the ball. John Barnes. Fernando Torres. Gakpo.
เอาละพี่ ไปนะครับ แก้โพ แก้โพน โอเคจะจะยิง
Fernandez. Neto.
โรเนโต โรเนโตมาแล้ว โรโบ โอเคเยี่ยม
Nkunku now.
ตัดจังหวะไปหนึ่ง
There could be something building for Chelsea here. In behind, can he finish?
เนโตเนโต โอ้ย เห็นลายลายการวิ่งอยู่ มัน
What a game this is turning out to be.
พยายาม ปิดช่องแล้วนะเมื่อกี้ ปิดไม่ดี
Well, we can have another look at this. It's a brilliant strike.
ต้องลุก
He makes great contact with the ball, and the goalkeeper just watches it fly past him.
ต้องลุยแล้ว ต้องลุยแล้ว อ๋อเขาเอานิโคลัสแจ็คสันมาเล่นปีกเหรอ
Alonso. Now Virgil van Dijk. Gakpo. Gravenberch. Barnes. Good passing, not looking to force it just yet. Well, for all that could have led to something,
โอ้ไม่ ผ่านว่ะ อืม ช่องเมื่อกี้
On the attack,
เอาดูซิจูเชลซีวันนี้จะยังไงฮะ
drama here.
ฟูเชลซีวันนี้ จะยังไงฮะ โอ้โห เกือบโดนไปเหมือนกันนะ เสมอ เสมอ
Final whistle.
ไม่แพ้ ไม่แพ้
The two sides when all's said and done.
<laughs> เกือบ
Welcome to another exciting game brought to you by E A T V.
มีความมั่นใจกว่า แต่ตอนเล่นไม่ แย่นะ
Guy Mowbray here for commentary with Sue Smith alongside me.
ตอนเล่นก็ ตำแหน่งเขาก็ดีอยู่แล้วครับ สไตรเกอร์ก็ต
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
รงตำแหน่งอยู่แล้ว แต่แค่อ องรีมัน มาเล่น
It's Liverpool. They take on Manchester United.
มาเล่น แอล ดับเบิลยู ได้
Cheers, Guy. Well, it's a pleasure to be here, and I'm anticipating a good game today. The coaching staff have done all they can. Now it's about taking it onto the pitch.
Alonso. They're not getting close enough here.
โอ้โหไอ้เอาว่ะ
The big chance here.
น้ำบานไม่ต้องจับครับพี่
The blood of the day struck early. one nil.
Goal for Liverpool, number four.
So it's one nil as the ball gets rolling again.
เฮ้ยเอาจะบอกว่าเนี่ยนึกว่านึกว่าจะเปิดเจอฟู
Over the top.
นึกว่าจะเจอฟู
Joshua Zirkzee.
แมนยู
David Beckham. Marcos Llorente.
มันบ่ใช่แล้วมันเกือบมันเกือบอยู่
Roy Keane.
มันยังเป็นแบบอ้าวเฮ้ย
And it's been cut out. There's the turnover.
อืมเดลิก
The whistle goes. Free kick awarded.
แล้วก็ฟาวแบบงงๆนิดนึง
Fernando Torres.
ไปครับ โอ้โห ไม่ล้ำแน่นอนครับ กักโปจังหวะนี้ กักโปจังหวะนี้ ไม่มี ไม่มีโอกาสยิงครับ
Rolls through to the keeper.
โอ้โห เดลิก จิ้มแย่ไว้ สกัดไว้ได้ก่อน
Robertson. And it's back with Dudek. Trent Alexander-Arnold. Dominic Szoboszlai. Fernando Torres. Alonso. Barnes.
ใครว่า
Into a useful position here.
อลองโซ่ อลองโซ่หมุนได้อย่างเดียว เออ ไม่เป็นไร ยิงฟรีคิกก็ได้ จังหวะนี้ใช้เท น
What a place for it to be awarded.
เทรนใช่ไหมอลองโซ่เฉยวะ เข้าปะวะ เข้าไหมนะ
It's in the
ไม่เข้า ไม่เข้าแต่มีโอกาสมง โอ้โห กักโป จังหวะนี้ล้มตัวเลย เอามา มาตัวเล่นมา เอาทำไมไปอย่างนั้นล่ะ
And the defence tidies up nicely. And the flag's up. It's offside.
ลำหน้า
He's got to do better at getting himself back on side. He's just stood there, no idea what's going on around him.
Back to David De Gea.
เอาวะ
Torres.
เอาวะ โอ้โห ไม่ผ่านเดลิกว่ะ วันนี้เดลิกกับตอเรส
Paul Scholes.
ไม่เบื่อไม่เมากัน
Given away by Manchester United.
ไปแล้วพี่ ถึงอยู่ไหม ไม่ถึงครับ จอห์นบานมาช้าไปหน่อย
Cucurella.
ต่อสี่นาทีเลยเหรอ
Berbatov. Dimitar Berbatov. Oh, the beautiful game very much on display.
เอ้ย อ่ะ ไปแล้วไปสู่ โอเค
And that's going to be it for the first forty-five minutes.
นี่จะบอกว่าหน้าตาแบบนี้อีซักชัดๆ
And the second half is underway,
แทนใครอ่ะ อีซัก
with Manchester United having work to do.
อืม เฮ้ย ใครล้มวะ
Barnes. Fernando Torres. This looks promising from Liverpool. Has to be.
ขอหนึ่งที
It's in. Two to the good. That little bit of buffer.
เฮ้ยเมื่อกี้ตอเรสป่ะ
It's just a matter of keeping their
ตอเรสไหมอ่ะ ตอเรสแล้วกัน <laughs> วิ่งดูไม่ทัน
And we're
ถือว่ามีส่วนร่วมแอสซิสต์หนึ่งนะครับผม
underway.
ไม่รู้ น่าจะเป็นตอเรสหรือมั้ง เพราะว่าเมื่อกี้กักโปนแทนตำแหน่งตอเรสก็คงจะเป็นตอเรสแหละ ที่ลงมาเล่นเกมเลนกลางเชื่อมบอลอ่ะ
And it's on now.
อืม ดูเด็ก ดูเด็ก
Save at all.
โอเค แล้ว แล้วใคร <laughs> ตอนเล่นโมงอย่างนี้แล้วใคร เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห เฮ้ย โอ้โห คืนซะแบบไกลเลยนะ
Alexander Isak.
พี่คืนตั้งแต่
Here's Jadon Sancho.
แดนเราเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
Allowed to go a long way with this.
ขอบคุณครับ เปิดทางไหนดีวะเนี่ย
Real chance.
โอ้
Well, when you get careless, there are consequences. And the
คือพยายามหาอยู่นะ โอ้ย
telling that this one's on him.
Number eight, Bruno Fernandes.
And away we go again at two one.
<laughs> โง่จริงๆ กู
Alonso. Trent Alexander-Arnold.
เฮ้ย
Xabi Alonso.
นี่แหละ จังหวะนี้แหละ ตอเรส มันควรจะเป็นอย่าง โอ้
Danger averted for now. We're not getting close enough here.
โอ้ย ไก่คักโคตร
Any chance has gone for now.
เอ้า รอบอล
Berbatov. The pass is incomplete. Nicely won.
Well, they've worked so hard to be in front here, and that's been recognised by the supporters.
ไอ้ตอเรสอยู่ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงอยู่ตรงนั้น แหละ
They just need to hold on now.
อยู่ตรงนั้นแหละ
One
อ้ายไม่เข้าวะ
Not the end to the move they were looking for.
จัว ปาปัว
In the end, no trouble at all for the goalkeeper.
ปา
Trent Alexander-Arnold. And the game comes to an end
โอเคอ่ะหกคีนชิตเอ้ย
with Liverpool positively
หกการมีส่วนร่วมของตอเรสนะครับเลขสี่
thoughts on that performance soon. And thanks for joining us for another game live on E A T V.
อ่ะฝากร้าน Double P ด้วยแล้วกันนะครับผม
My name's Guy Mowbray,
ถ้าจะเติมพาร์ทเติมแพ็คอะไรยังไง
joined by commentary position,
ก็ ฝากร้าน
and we should have a cracking contest here.
Double P ด้วยแล้วครับเติมถูกเติมไวแน่นอนครับ
It's Manchester City, and they take on Liverpool.
รอไม่นาน
Yeah, thanks as always, guys.
ร้านนี้
It's a
เติมมาจะสองปีแล้วเนี่ย สองปี กว่าแล้วไม่ใช่จะ
Anticipating a good game today and an atmosphere to match.
สองปีสิ
Certainly been buzzing in here ahead of kick-off. Hopefully, we're not disappointed.
Kyle Walker.
เฮิบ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 
Toure.
เฮิบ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 
Frank Lampard. Steven Gerrard. City are moving the ball well with real confidence. Walker. That will ease any defensive worry.
กาเฟนแบก โอ
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
้ ยบินดี บินดี ยูเด็กซ์ อ้าวเพิ่งชมหยกหยกบินดีบินดี <laughs> เพิ่งชมเอ้าเมื่อกี้ลืมดู ซี เอ็ม ห้าร้อยล้านเหรอเขาคิดนี่นะฮะ
Goal for Manchester City.
Pinpoint delivery into the danger zone.
ห้าร้อยล้านตัว ไหนวะ
And what a superb finish too.
Three, Ruben Dias.
He's got himself free and beats the keeper well.
กำลังคิดอยู่ ฮะ ร้อยสี่จะมีตัวไหม
So off we go at one nil. Gakpo. Ryan Gravenberch.
ฝากบอลหน่อย
Here's Andrew Robertson. Cody Gakpo. Alonso.
ยิงหน่อยโอเค
End-to-end stuff here. The lead lasting mere minutes.
Goal for Liverpool.
And we're all level again.
Number four.
So they're level at one one and off they go.
เฮึบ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 โอเคเยี่ยมตอเลสไปเลยเพื่อน
In behind, can he finish?
เอออย่างนี้หน่อยเจ็ดแล้วว่ะ
In a matter of minutes,
ใครอีกสาม
look at this celebrating. Incredible! And the game restarts with the score now two one. And away, they've got it clear.
อืมจ่ายไม่ดี
Perfectly anticipated, really well won. And the whistle goes,
เข้าข้างหลัง
kick awarded.
อ้าวไม่ล้ำเหรอ
And the flag's up.
เออก็ว่าอยู่มันล้ำนะวิ่ง
Getting himself back
เราแบบตั้งใจวิ่งออกมาเลยเนี่ย อ๋อมันยังมีอีกตัว
Stood there, no idea what's going on around him.
หนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งไปฮะ
Barnes.
หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกันที่ลุ้นโอ้โหหลุดเดียด
Allowed to advance some distance here.
วิ่งกลางปูแบบนี้
Can he finish?
และ
Superb defending to clear it away.
เออ เออโอ้โหไม่เข้าวะ ดับฟันตอเลสฉันโอ้ยกำลังจะเข้าไปแล้ว
The City's throw.
คอมพานีเคลียร์ไว้ได้ก่อนเฉยเลย
Jeremy Doku.
เฮ้ยนี่บอกว่าฟูเฮ้ยเจอฟูอีกแล้วเหรอ
And on that whistle, the first
แลมพาร์ดก็เคยอยู่ซิตี้เอาว่าวันนี้ในไลน์นี้ครับเจอฟูสเปอร์
to an end. Second half kicks off with Liverpool
เจอ ฟู
looking to build on a positive first half display.
เชลซีอ่าแล้วล่าสุดนี้คือน่าจะเป็นซิตี้นี่แหละอัลวาเรส
Virgil van Dijk.
นี่ไงเอ้ยเจอสาม ฟูเลยนี่
Here's Andrew Robertson.
เอาไปตัดได้นะนี่เอาไปตัดตอเลสเจอแบบฟูทีม
Fernando Torres. Possession given away by Liverpool.
ไม่ให้ไปครับโรโบ
Van Dijk. And it's back with Dudek.
โอ้ยเสียวว่าบ <laughs> จะจ่ายยัดแบบโดนปะวะโดนตัดหรือเปล่าเมื่อกี้ถ้าโดนตัดนี่คือฮาเลยนะเนี่ย
Alonso. Fernando Torres. Ryan Gravenberch. Xabi Alonso. They're just looking now for that final pass through.
อือหือไม่ผ่านนะ ครับโซ
Not really going anywhere fast with it.
โบ
Frank Lampard. There could be something building for City here.
ฮึบฮึบโรโบด่านสุดท้ายปราการนาย
With the danger decisively, well defended.
นายคือปราการด่านสุดท้าย
Torres.
มาครับกราเฟนแบก จังหวะนี้ มันต้องมีเราขาว
Good progress here.
ซึ่งมันไม่ดีครับน้องๆอย่าไปอันนี้เป็นเพลงเฉยๆครับผม เอาตอเลสวิ่งมาที่วิ่งมาที่โอ้ย ไปไหนวะเนี่ย
That one away.
จ้าตุงตวง จ้าเอ๋
Torre. Alvarez. Phil Foden.
ไม่ให้ไปครับพี่
And the referee sees that as a foul. Free kick to come.
Well, just listen to the atmosphere. The fans certainly still believe that they can get something from the game, and they want just one last push. There is still time.
เอาวะจังหวะโต้กลับแล้วตอเลสฉันตอเลสฉันจะเกิด ตอเลสฉันจะเกิด
Szoboszlai.
ตอเลสฉันจะเกิดโจโบทำอะไรวะเนี่ย
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
สองนาที เล่นเกมรับดีๆเอ้ยเล่นเกมรับดีๆเว้ยโอเคไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว <laughs> เจ็ดแล้วนะอีกสามนะครับผม
Positive.